สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อการเรียนรู้และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าในความเชื่อของคริสเตียนเรานะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เรายังอยู่ด้วยกันในเรื่องของความเชื่อนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทบทวนด้วยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเรามีประเด็นใหม่ที่อยากจะนำมาพิจารณาเรียนรู้ร่วมกันนะครับก็คือผลของความเชื่อ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูว่าผลของความเชื่อนั้นมีอะไรบ้างวันนี้มีอยู่สี่ประการที่อยากจะให้เรามีโอกาสเรียนรู้ด้วยด้วยกันนะครับ มีบทเพลงนมัสการพระเจ้าร่วมกันในบทเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดความเชื่อคือความมีชัยให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนมัสการพระเจ้าครับ ตั้งค่ายรอบเนินแห่งความสว่างทหารคริสเตียนเข้าแถว รีบทำสงครามยามก่อนค่ำคืนเมื่อฟ้ายังมีแสงแพรว สู้ศึกเบื้องล่างทำกลางหุบเขาเราสู้กันอย่างเต็มที่ความเชื่อนั้นเป็นรากฐานแห่งชัยคือชัยชนะโลกี ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา ธงของพระคริสต์นั้นคือความรักพระแสงคือพระคัมภีร์ เราเดินตามสิทธาชนเบื้องบนโห่ร้องด้วยใจยินดี ความเชื่อเปรียบดังพายุแรงกล้าพัดมาศัตรูต้องหนี ความเชื่อซึ่งได้ชนะความตายเป็นโลกำบังชีวี ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา เรามีศัตรูรออยู่รอบข้างระดังเข้ามาเป็นแถว สนุกสนานสำราญโลกนี้อย่าได้ใหญ่ดีร แนว ความรอดเป็นหมวกสวมไว้ให้ดีเรามีความจริงคาดเอวโลกนี้สถานหวั่นไหวเพราะเรามีชัยชนะโลกแล้ว ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา หากเรามีชัยมันรายเราได้สวมเสื้อสีขาวอย่างดี และทรงปราณีรับเราต่อหน้าบรรดาชาวฟ้าเรื่องสี จิตใจของเราเปี่ยมล้นยินดีด้วยแสงแห่งพระราศี ด้วยฤทธิ์พระคริสต์เราจึงปราบมารซึ่งคอยรังควานภายนี้ ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยอย่างสง่าคือชัยชนะโลกา ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้ร้องเพลงนี้นมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับเป็นการตอกย้ำว่าความเชื่อนั้นทำให้มีชัยชนะนะครับขอบคุณพระเจ้าเรามีชัยชนะโดยความเชื่อในพระเยซูนะครับไม่ใช่ชนะด้วยตัวของเราเองให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าเป็นพระคุณของพระองค์ที่ได้ทรงโปรดเมตตาให้กับทั้งหลายทุกคนผู้เป็นคนบาปได้รับพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยทางความเชื่อไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า ทั้งหลายได้รับชัยชนะร่วมกับพระเยซูพระองค์ผู้ทรงมีชัยชนะเหนือความตายเหนือมารซาตานเหนือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงขอบพระคุณพระเจ้าที่ทั้งหลายได้รับพระเมตตาของพระองค์และมีความชื่นชมยินดีในชัยชนะที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้แก่เรา และในวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่ทั้งหลายจะได้ทบทวนเรียนรู้พระคำของพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับผลของความเชื่อว่ามีสิ่งใดบ้างขอบคุณพระเจ้าขอทรงโปรดประทานความเข้าใจผ่านทางพระคำของพระเจ้าที่จะได้เรียนรู้ร่วมกันในเวลานี้ร่วมใจกันอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาเรียนรู้ด้วยกันต่อไปนะครับวันนี้เราแบ่งปันซึ่งกันและกันในประเด็น ผลของความเชื่อนะครับยังอยู่ในเรื่องของความเชื่อเราพิจารณาดูผล ของความเชื่อผลแห่งความเชื่อนะครับ ว่าผลแห่งความเชื่อนั้นมีอะไรบ้างวันนี้ก็จริงๆมีหลายผลนะครับคงจะต้องเรียนด้วยกันอีกสักวันสองวันนะฮะแต่วันนี้เรามีสี่ประการที่ ได้กล่าวถึงผลแห่งความเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้าข้อแรกเป็นข้อที่ข้าพเจ้าคิดว่าพี่น้องน่าจะท่องจำได้นะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปด พระวจนะของพระเจ้าในเอเฟซัสบทสองข้อแปดได้กล่าวว่าด้วยว่าซึ่งเราทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และไม่ใช่โดยตัวเราทั้งหลายกระทำเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ นะครับ ต่อจากนั้นบอกว่าความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้เพื่อ ไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ครับนั้นถ้าความรอดเกิดจากการกระทำเองได้ คงจะมีการโอ้อวดกันนะครับว่าฉันทำได้แกทำไม่ได้นะครับฉันดีกว่าแก แกแย่กว่าฉันอะไรก็จะเป็นการโอ้อวดกันนะครับในทุกวันมนุษย์ก็มักจะโอ้อวดเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าพระคัมภีร์นี้บอกว่า ความรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ ด้วยว่าเราทั้งหลายรอดนะครับเพราะนั้นพี่น้องครับผลของความเชื่อประการแรกเป็นประการสำคัญเลยทีเดียวที่เป็นหัวใจของการที่เราได้เชื่อวางใจในพระเยซูก็คือเรารับความรอดโดยความเชื่อ ครับรับความรอดโดยความเชื่อ การรอดพ้นบาปเป็นของประทานจากพระเจ้า พี่น้องพระเจ้าเป็นผู้ประทาน แสดงว่าสิ่งนั้นมนุษย์ไม่สามารถที่จะทำเองได้นะครับ สิ่งใดที่ลูกทำไม่ได้พ่อแม่ย่อมทำให้ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าได้ทรงประทานให้ก็คือเรื่องการที่จะรอดพ้นจากความผิดบาปซึ่งมนุษย์จำนวนมากทีเดียวในโลกนี้พยายามที่จะช่วยตัวเองพยายามที่จะ แสวงหาสิ่งนี้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าไม่มีใครที่จะสามารถทำได้มั่นใจได้ นั้นการรอดพ้นบาปเป็นของประทานจากพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้ โดยที่ไม่ได้คิดมูลค่านะพี่น้องนะไม่คิดมูลค่าไม่คิดค่านะราคาเท่าไหร่ต้องจ่ายสตางค์จ่าย ค่า ใช้บริการนี้ไม่มีนะฮะผู้ที่มีความเชื่อย่อมได้รับของประทานเพราะฉะนั้นการที่จะรับสิ่งนี้จากพระเจ้านะครับความรอดนี้ของประทานนี้ก็โดยทางความเชื่อนะครับ มีอธิบายเพิ่มเติมและก็มีพระคัมภีร์สามข้อซึ่งจะยกมาเป็นตัวอย่าง พระกิตติคุณมีพลังฤทธิ์ที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดได้นะครับฤทธิ์เดชกิตติคุณนะฮะ และฤทธิ์อำนาจปรากฏเฉพาะผู้เชื่อเท่านั้น น้องนะครับชัดเจนนะฮะปรากฏสำหรับผู้เชื่อเท่านั้นนะครับผู้ไม่เชื่อไม่มีฤทธิ์ปรากฏนะครับในเรื่องความรอดการรอดพ้นบาปนะครับเป็นขั้นตอนนะฮะก็อยู่กับความเชื่อ มีพระคัมภีร์สามข้อที่ยกมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับจากกิจการบทที่สิบข้อสี่สิบสาม ผู้เผยพระวจนะทั้งหลายย่อมเป็นพยานถึงพระองค์ว่าทุกทุกคนที่เชื่อถือในพระองค์นั้นพระเจ้าจะทรงยก ความผิดบาปของเขาเพราะพระนามของพระองค์ เรารับการอภัยโทษบาปโดยความเชื่อพระเจ้าอภัยโทษแก่มนุษย์ทุกคนนะฮะที่พึ่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ผู้ที่เชื่อย่อมได้รับความรอดพ้นบาปซึ่งพระเจ้าประทานให้แก่มนุษย์ทุกคนไว้ในตัวแล้วนะครับเป็นส่วนตัวนะฮะเป็นส่วนตัวเชื่อแทนกันไม่ได้นะครับพ่อแม่เชื่อลูกก็ต้องเชื่อเป็นส่วนตัวนะครับไม่ใช่เกิดในครอบครัวคริสเตียนก็เหมาไปหมดไม่ใช่นะฮะต้องเป็นประสบการณ์ส่วนตัว อีกข้อหนึ่งจากพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อหนึ่ง เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้วเราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา เราได้รับความชอบธรรมนะครับความชอบธรรมก็คือความ บริสุทธิ์ดีพร้อมในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะความดีที่มนุษย์ ประดิษฐ์ขึ้นมาไม่ใช่นะครับแต่เป็นความชอบธรรมที่ได้โดยความเชื่อ เนื่องด้วยพระเยซูถูกสาปแช่งนะแทนเรานะรับโทษแทนเรานั่นเองนะพระเจ้าจึงทรง เสนอความชอบธรรมให้เรานะครับเราจึงรับความชอบธรรมหรือว่าเป็นการนิรโทษกรรมนะโดยความเชื่อพระเยซูรับโทษแทนพี่น้องครับมันไม่ได้หายไปเฉยๆนะแต่ว่ามีผู้รับแทน เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่การมาเชื่อพระเยซู นะฮะ มีคนถามว่าทำไมต้องเชื่อพระเยซู ศาสนาอื่นไม่ได้หรือนะ เรามีคำตอบว่าในศาสนาอื่นก็ดีแต่ว่าในศาสนาอื่นนั้นไม่มีใครมารับโทษแทนได้ นะครับเวรของใคร นะหมายว่ากรรมของใครก็เวรของคนนั้นนะ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นสำหรับตัวเองไม่มีใครนะครับกรรมใครกรรมมันแต่ว่าอันนี้พระเยซูคริสต์เจ้านะนั้นการที่เรามาเชื่อพระเยซูก็เพราะว่า เราช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็มีผู้มารับแทนเรานะครับ นั้นความเชื่อ ให้เกิดเกิดเป็นความชอบธรรม ในข้อที่สามที่สนับสนุนความเชื่อที่นำถึงความรอดในพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบ ข้อที่สามสิบเอ็ดแต่การ ที่ได้บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ก็เพื่อทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและมีความเชื่อแล้วท่านก็จะมีชีวิต โดยพระนามของพระองค์ นะครับเรารับชีวิตนิรันดร์โดยความเชื่อการที่เราเชื่อพระองค์ ผู้ทรงเป็นชีวิตจะทำให้เรา ได้รับชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับเรารับชีวิตโดยความเชื่อในพระเยซู นะครับเหตุการณ์ต่างๆที่ได้บันทึกเกี่ยวข้องกับพระเยซู เป็นเหตุให้เรามีความมั่นใจนะครับการบังเกิดการสิ้นพระชนม์การเป็นขึ้นจากความตาย นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ให้เราได้มีความเชื่อวางใจในพระองค์นะครับ ขอบคุณพระเจ้าไม่ใช่เชื่อโดยไม่มีเหตุผลนะครับเชื่อพระเยซูก็ต้องมีเหตุมีผลด้วย เอาละครับนั่นเป็นประการแรกความเชื่อ นำถึงความรอดนะครับเอเฟซัสบทสองข้อแปดข้อนี้ก็หลายท่านท่องจำขึ้นใจนะ ประการที่สองนะครับผลของความเชื่อประการที่สองจากพระธรรมมัทธิวบทที่เก้านะครับเราอ่านข้อที่ยี่สิบสองและก็ข้อยี่สิบเก้า ได้กล่าวไว้ว่าฝ่ายพระเยซูทรงเหลียวหลังทอดพระเนตรเห็นเห็นเข้าจึงตรัสว่าลูกหญิงเอ๋ยจงชื่นใจเถิดที่เจ้าหายโรคนั้นก็เพราะเจ้าเชื่อ นับตั้งแต่นั้นมาผู้หญิงนั้นก็หายป่วยเป็นปกติและพระองค์ทรงถูกต้องในตาเขา ตรัสว่าให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด อ๋อนี่ก็คนละเหตุการณ์กันนะครับเรื่องของผู้หญิงคนนั้นก็เป็นหญิงที่โลหิตตกใช่ไหมครับที่เขา เอ่อคิดในใจของเขาว่าเพียงแต่จะถูกชายฉลองของพระเยซูเนี่ยนะครับสัมผัสแตะต้องนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเธอก็จะหายโรคได้เพราะว่าเป็นโรคร้ายไม่สามารถที่จะปรากฏตัวสาธารณชนนะเพราะฉะนั้นมีความเชื่อเป็นส่วนตัวเพียงแต่แอบแอบไปนะฮะ ปนปนมากับประชาชนไปนะฮะเดินไปแล้วก็ถูกต้องชายฉลองไม่ได้ถูกเนื้อไม่ได้ถูกสัมผัสผิวนะฮะแต่ว่าแค่ชายฉลองก็คือเสื้อคลุมยาวๆของพระเยซูก็จะหายได้เพราะฉะนั้นพระเยซูก็เหลียวหลังมานะครับแล้วก็ตรัสกับเธอนะครับ ลูกหญิงเอ๋ยจงชื่นใจเถิดที่เจ้าหายโรคนั้นก็เพราะเจ้าเชื่อครับ หายเป็นปกตินะฮะ และมีคนหนึ่งก็คือพระเยซูถูกต้องในตานะครับของผู้ที่มีความเชื่อให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิดคนนั้นเขาก็ต้องการ ให้พระเยซูรักษาเขา พี่น้องครับในประการนี้ความเชื่อนะครับผลก็คือว่าเรารับการบำบัดโรคโดยความเชื่อพี่น้องครับพระเยซูพระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจในการที่จะ รักษานะครับอย่างชัดเจนที่เราได้เห็นในการทำพระราชกิจของพระองค์และพระองค์ก็ยังทรงกำชับเหล่าสาวกด้วยนะครับว่า เมื่อได้ออกไปนะเมื่อได้ออกไป รับใช้ออกไปประกาศนั้นก็ให้สิทธิอำนาจกับสาวกในการที่จะขับผีออกรักษาโรคนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้ นะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ยนำถึงการเขาเรียกว่าบำบัดรักษาโรคได้ด้วยนะครับ นั้นโดยพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าทรงจัดเตรียมทางไว้นะครับที่จะช่วย ให้มนุษย์รับการรักษาโรคนะครับมีพลานามัย เรารับการบำบัดโรคเพื่อตนเองโดยใช้ความเชื่อเราไม่ได้รับการบำบัดโรคก็เพราะ เราขาดความเชื่อพี่น้องครับมี หลายท่านที่ มีความเชื่อมากเลยนะฮะแล้วก็พึ่งพาอาศัยในพระเจ้านะครับเมื่อมีการเจ็บป่วยก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า บางท่านก็เราก็ชวนไปหาหมอแต่ว่าอย่าพึ่งไปนะก็บอกว่าให้ให้หมอใหญ่ก่อนให้พระเจ้ารักษาก่อน ครับถ้าพระองค์จะรักษาโดยวิธีไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องใช้ยาอะไรพระองค์ก็รักษาได้นะครับก็มีความเชื่อนะฮะ แต่ถ้าพระเจ้าจะรักษาเราโดยผ่านขบวนการรักษาทางการแพทย์เราค่อยไปหาหมอบางคนก็ได้อธิษฐานแบบนั้นนะครับก็เป็นท่าทีที่เราสามารถที่จะแสดงได้นะครับแสดงออกความเชื่อของเรานะครับนั้นเมื่อถึงเวลา เราก็ต้อง รับการรักษาทางใดทางหนึ่งนะครับแต่ว่านี่การมีความเชื่อนะฮะก็บำบัดโรคนะครับเราเห็นในเรื่องนี้ในพระคัมภีร์มีมากทีเดียว ในประการที่สามนะครับผลของความเชื่อเราได้รับความรอดอย่างหนึ่งรับการบำบัดโรคนะอย่างที่สามอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสองข้อสี่สิบหก เราเข้ามาในโลกเป็นความสว่างเพื่อทุกคนที่วางใจในเราจะไม่ได้อยู่ในความมืดนะชัดเจนมากนะครับพระเยซูบอกว่าเรามาในโลกเป็นความสว่าง นะครับเดิมทีโลกก็เต็มไปด้วยความมืดนะครับไม่ว่าจะไม่รู้จะไปทางไหนชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับก็อยู่วนเวียนวนเวียนอยู่ในความมืดจนถึงทุกวันนี้ก็เช่นกันนะครับเราถามชีวิตของหลายหลายคนบอกว่าเป็นยังไงอนาคตหมายถึงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเมื่อจากโลกนี้แล้วจะเป็นอย่างไรบางคนก็ ไม่รู้นะครับไม่ใช่บางคนนะส่วนใหญ่ก็บอกไม่รู้แล้วแต่เวรแต่กรรม นะครับไม่สามารถรู้ได้นะไม่ไม่มีคำตอบจากใคร แต่เมื่อเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระเยซูบอกว่าเรามาในโลกเป็นความสว่างทุกคนที่วางใจหรือทุกคนที่เชื่อนั้นก็จะไม่ได้อยู่ในความมืดคือสามารถที่จะมีคำตอบสำหรับชีวิตในทุกด้าน พี่น้องครับมีข้อเสนอบอกว่าเราพ้นจากความมืดฝ่ายวิญญาณนะครับเมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ความมืดฝ่ายจิตวิญญาณนะครับเข้าสู่ความสว่างโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ มีคำเพิ่มเติมบอกว่าตามสันดานเดิมของเราสันดานเดิมนะฮะ มนุษย์ทุกคนเนี่ยต่างก็อยู่ในความมืดในความบาปนะครับเป็นลูกของความมืดของมารซาตาน นะครับที่ชอบมืดๆนะพระเจ้าทรงใช้พระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ามาในโลกเพื่อเป็นความสว่างของโลกความสว่างนั้นอยู่ที่พระองค์และพระองค์ทรงเป็น ความสว่างนะครับพระองค์ยังทรงเป็นความสว่างอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ นั้นใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในความมืดไม่รู้จะไป ทางไหนไม่มีคำตอบสำหรับชีวิต นะครับมาพบพระเยซูเราจะพบความสว่างแน่นอนนะเหมือนกับคริสเตียนที่เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้ามั่นมั่นใจมีคนถามว่าตายแล้วแกจะไปไหน ตอบได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่คนชรา ตอบว่าจะอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์แน่นอนนะครับพระเยซูทรงสัญญานะฮะ นั้นเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูเจ้านะครับความสว่างก็ส่องเข้ามาในจิตใจของเรา นะครับสิ่งที่เปิดหน้าต่างจิตใจให้ความสว่างเข้ามาก็คือความเชื่อ ความสว่างนั้นไม่ใช่แต่เรื่องของความรอดนะครับแต่ว่าเป็นฝ่ายจิตวิญญาณนะครับในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตใหม่นะครับรู้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรถูกไม่ถูกนะครับเป็นความสว่างเนาะทุกๆเรื่องนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นความสว่าง นั้นประการที่สามก็คือความเชื่อ นะครับทำให้เกิดความ สว่างฝ่ายจิตวิญญาณนะครับความมืดไม่สามารถควบคุมอีกต่อไป ประการสุดท้ายที่จะแบ่งปันในเรื่องของผลความเชื่อในวันนี้นะครับประการที่สี่ จากพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งพระเยซูกล่าวไว้กับสาวกนะอย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลยท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วยนะครับนั้นการวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระเยซูก็เรียกร้องนะเชิญชวนให้วางใจในพระองค์นะครับแล้วก็บอกว่าอย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกนะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีความวิตกกังวล พระเยซูเชิญให้มาวางใจในพระองค์นะครับจะคลายความวิตกหายหมดไปนะ ในข้อนี้นะครับ ประการสุดท้ายนี้ก็คือว่าเราหลุดพ้นจากความวิตกกังวลได้ทุกอย่างโดยทางความเชื่อ วางใจในพระเยซูเจ้า นะครับเราสามารถที่จะ หลุดพ้นได้หมดเลยนะความวิตกกังวลใดๆนะครับมีพระธรรมข้อหนึ่งที่อยากจะ นำมาเสริมในประการนี้จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกนะครับขออ่านอิสยาห์นะฮะ อิสยาห์ อิสยาห์เยเรมีนะครับอิสยาห์บทที่ยี่สิบหก ขออภัยนะครับช้านิดหนึ่ง อิสยาห์บทที่ ยี่สิบหก ไม่ได้เปิดไว้ก่อนนะฮะ เอาละครับพบแล้วครับอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อที่สาม ใจแน่วแน่นั้น พระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์นะครับ สันติภาพอัน สมบูรณ์ นะครับใจแน่วแน่สันติภาพอันสมบูรณ์เพราะเขาวางใจนะครับมีสันติภาพนะขาดไม่ต้องวิตกกังวลนะครับใจที่แน่วแน่นะครับมีสันติภาพอันสมบูรณ์ คุณพระเจ้านะครับเราจะคลายความวิตกกังวลในทุกๆเรื่องเมื่อเราเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ความวิตกกังวลในโลกนี้ในการเป็นอยู่นะฮะในการใช้ชีวิตทุกๆเรื่องว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องในครอบครัวเรื่องครอบครัวเรื่องลูกหลาน นะครับอนาคตต่างๆในชีวิต บั้นปลายชีวิตจะอยู่ยังไงจะเป็นอย่างไรเราวางใจในพระเจ้านะครับไม่ต้องวิตกกังวลนะทุกๆเรื่องนะครับแม้แต่สุดท้ายเลยชีวิตหลังความตายก็ คลายความวิตกกังวลทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องพร้อมเลยครับในการที่จะจากโลกนี้ไป นั้นนั่นเป็นพระคำของพระเจ้าที่ อยากจะนำมา เรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะครับหวังว่าพี่น้องจะ มีความสุขชื่นชมยินดีนะครับกับผลของความเชื่อนะฮะที่เราได้ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้นะครับสรุปนะครับสี่ประการวันนี้เป็นผลของความเชื่อ เอเฟซัสบทสองข้อแปดทำให้เราได้รับความรอดนะครับพระธรรมมัทธิวบทเก้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบเก้ารับการบำบัดเกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยนะครับโรคภัยต่างๆจากพระธรรมยอห์นบทที่สิบสองข้อสี่สิบหกนะครับ ก็ ทำให้เราได้รับความสว่างฝ่ายวิญญาณพ้นจากความมืดนะครับ และในพระธรรม ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งความวิตกกังวลทุกอย่างในชีวิตหมดสิ้นไปเมื่อเราเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าความวิตกทั้งปัจจุบันและก็ ชีวิตหลังความตายด้วยขอบคุณพระเจ้ายังมีผลแห่งความเชื่อที่น่าสนใจอีกหลายผลนะครับวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาพิจารณาเรียนรู้พระเจ้าของพระเจ้าร่วมกันอีกต่อไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับขอพระองค์ทรง คุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานกำลังสติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะครับและก็ให้เรารู้ว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยที่จะใช้ชีวิตของเราในแผนการขององค์ผู้เป็นเจ้าด้วยนะครับไม่เพียงแต่ให้เราเชื่อและติดตามพระองค์เท่านั้นวันพรุ่งนี้เรากลับมาพิจารณาพระคำของพระเจ้าด้วยกันอีกต่อไปขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ